วิธีการกินยาคุมกำเนิดสูตรผสม ผมก็จะมีแบบ 21 เม็ดนะคะ แบบ 28 เม็ด ซึ่งแบบ 28 เม็ดก็จะมีแบบที่เป็นเม็ดแป้ง 7 เม็ดกับเม็ดแป้ง 4 เม็ด นะ เริ่มต้นที่ตัวแรกนะคะ ถ้าเป็นแบบ 21 เม็ดเนาะ สามารถกินเรียงได้เลยค่ะ วันละ 1 เม็ดก่อนนอนเนาะ กิน 21 เม็ดหยุด 7 วันแล้วเริ่มแผงใหม่ในวันที่ 8 ส่วนถ้าเป็นแบบ 28 เม็ดไม่ว่าจะเป็นแบบที่เม็ดยา 21 เม็ด เม็ดแป้ง 7 เม็ด หรือเม็ดยา 24 เม็ด เม็ดแป้ง 4 เม็ด ก็กินเหมือนกันคือ 28 เม็ดแล้วต่อแผงใหม่ได้เลย เริ่มกินในวันแรกนะคะ ที่ประจำเดือนมาหรือภายใน 5 วันแรกที่ประจำเดือนมา ก็จะไม่ต้องคุมกำเนิดด้วยวิธีอื่น แต่ถ้าหลังจาก 5 วันที่ประจำเดือนมาแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถทานได้ แต่ถ้าเป็นแผงแรกเนี่ยแนะนำ7 เม็ดแรก ถ้ามีเพศสัมพันธ์ต้องคุมกำเนิดด้วยวิธีอื่น เช่นการกินยาคุมฉุกเฉินหรือสวมถุงยางอนามัยด้วยค่ะ